เมื่อเด็กหรือเยาวชนถูกจับและดำเนินคดีอาญา ก่อนอื่น สิ่งที่เราจะต้องรู้คือความแตกต่างระหว่างเด็กและเยาวชน โดยกฎหมายได้บัญญัติว่าเด็กหมายถึงบุคคลที่มีอายุไม่เกิน 15 ปีบริบูรณ์ ซึ่งถือว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุไม่เกิน 15 ปีบริบูรณ์ ถือว่ายังเป็นเด็ก ส่วนเยาวชนต้องมีอายุเกิน 15 ปีบริบูรณ์ แต่ยังไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ คำว่าอายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ มีความหมายว่า หากบุคคลนั้นมีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์พอดี ก็ถือว่าไม่นับเป็นเยาวชนแล้ว เกณฑ์อายุและความรับผิดทางอาญา หากเด็กอายุไม่ถึง 10 ปี พนักงานสอบสวนรวบรวมข้อเท็จจริง สอบสวนเพื่อทำความเห็นส่งอัยการ ประเมินความจำเป็นว่าเด็กเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการสงเคราะห์หรือไม่ หากไม่จำเป็นก็จะมอบเด็กให้อยู่ในการปกครองของผู้ปกครอง แต่หากจำเป็นเด็กจะถูกส่งไปบ้านพักเด็กและครอบครัวชั่วคราว หากเด็กอายุ 10 ถึง 15 ปีก็จะใช้การตักเตือนเด็กหรือผู้ปกครอง คุมประพฤติโดยพนักงานคุมประพฤติ ส่งไปอยู่กับบุคคลหรือองค์กรที่ยอมรับเด็กเพื่อสั่งสอนอบรม ส่งตัวไปโรงเรียนหรือสถานฝึก โดยจะไม่ให้อยู่จนอายุเกิน 18 ปี และใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดี เช่น การแก้ไขบำบัดฟื้นฟู โดยจะพิจารณาตามความเหมาะสม หากเด็กอายุ 15 ถึง 18 ปี อาจใช้วิธีการสำหรับเด็กเหมือนเยาวชนอายุ 10 ถึง 15 ปี หรือลดโทษลงครึ่งหนึ่งของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้ หากเด็กนั้นทำความผิดก่อนอายุ 18 ปี แต่เมื่อดำเนินคดีเสร็จสิ้น เด็กมีอายุ 18 ถึง 20 ปี ศาลอาจใช้ดุลพินิจลดโทษให้ 1 ใน 3 หรือครึ่งหนึ่งของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้ หรือศาลสั่งให้ควบคุมไว้ที่เรือนจำ ในกรณีที่เยาวชนมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และมีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อผู้อื่น หรือมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์แล้ว